วันนี้นะทุกคน จะพามาดูบรรยากาศ รอบๆที่ทำงานนะครับ นี่นะครับ รอบๆที่ทำงานมีแต่ งานเกษตรนะครับ หลังเลิกงานก็ ปั่นจักรยานเล่นๆนะครับ ญี่ปุ่นก็ ไม่ต่างจากบ้านเรานะเขาก็ทำ เกษตร ปลูกพืชผักผลไม้ก็เหมือนไทยบ้านเรานี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าที่เนี่ยรายได้มันจะดีกว่าบ้านเรา อันนี้มันคือร้านอย่างที่ ธนาคารเหรอ นี่นะทุกคน ซ้ายขวา ก็เป็นพื้นที่เกษตรนะครับ ไทยบ้านเราที่เข้ามาทำงานกันส่วนมากจะเป็นแถวภาคอีสานซะมากกว่านะครับ